สวัสดีครับ เอาวิ่งไปทำอะไรแล้ว นี่ได้เต่าไปตัวหนึ่งนะครับ ว่าจะเอาไป ขอโชคลาภหน่อยนะครับ แล้วจะเอาไปทาแป้งนะครับแล้วก็ให้ปล่อยครับ ใหญ่อยู่พอสมควรนะครับ ประมาณ10 กว่าโลนะครับ ผมเคยตักได้อย่างนี้นะครับเต่างับนะครับที่บุรีรัมย์นะครับ แต่ไม่ได้ซื้อนะครับ ผมนับไอ้ ช่องไอ้ เรียกช่องอะไรนะครับ ช่องในกระดองเขานะครับ นับได้เท่าไหร่ไม่รู้ตอนนั้น54มั้งครับตอนนั้นงวด ปีหลายปีที่แล้วนะครับ2 ปีที่แล้ว ออกมาเป๊ะเลยนะครับงวดนั้น แต่ไม่ได้ซื้อครับ ตัวนี้จะเอาไปลองดูบ้างอีกนะครับพอเจอมาหลายตัวเหลือเกินครับ เป็น10แล้วครับ แต่ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ ลงไปทาง TikTok นะครับมากกว่าครับ แล้วก็จะมาหาหนูอีกแล้วนะครับไม่รู้จะมีหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เพราะว่า เปลี่ยนวันแล้วครับว่าวันนี้แล้วครับจะกลับบ้านนะครับ4 โมงก็จะจอดแล้วครับ จับได้มา3 ตัวแล้วครับหนูครับ หนูเป็นๆเลยนะครับ พอจะเอาไปเลี้ยงที่บ้านนะครับ เอา ทำเป็น 2 in 1 3 in 1 ไปเลยนะครับ ไม่ต้องซื้อนะครับ ซื้อก็ส่วนน้อยครับซื้อตัวผู้นะครับพ่อพันธุ์มาแล้วครับตัวหนึ่งครับ แล้วก็ตัวเมียมาอีกตัวหนึ่งครับ ตอนนี้ก็ผมจับได้ที่นี่แหละครับเอาไป ไว้ที่บ้านอีกตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้มีตัวเมีย2ตัวแล้วครับแต่ ยังไม่ เขายังไม่คลอดอีกนะครับ ยังตั้งท้องอยู่นะครับเพราะว่าเอาตัวผู้ไปปล่อยด้วยเขาไม่ให้ตัวผู้เข้าใกล้นะครับ แต่ว่าเขาตั้งท้องอยู่นะครับ ก็จะมี ไม่เคยทันอะไรเลย เจอกบนะครับ กดแตรก็ไม่ได้มองอะไรเลยนะครับคนหาเนี่ย กบแล้วก็โดดไปนู่นครับ แต่คน นั้นไม่เจออะไรสักอย่าง นึกว่าจะไม่จบนะครับปกติคิดว่า ต้องมาเก็บอีกบ่ายโมงถึงจะเสร็จจบนะครับที่ไหนได้ยังไม่ถึงเที่ยงเลยครับ เสร็จก่อนแล้วครับก็น่าจะจบแค่นี้ก็น่าจะจอดก่อนนะครับ พักเที่ยงก่อนนะครับ ก็มันจะสุดแล้วครับเนี่ยครับ ก็ไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่แล้วครับทุกวันนี้ มีแต่คลิปเดิมๆนะครับ มีแต่เคลียร์หญ้าเคลียร์ลิงอย่างนี้นะครับจะไม่มีได้ทำอะไรเลย ไม่ได้ทำอย่างอื่นนะครับ เดี๋ยวก็ต้องรออีกเดือน2เดือนนะครับรอแรงหน่อยนะครับก็จะได้ลงคลิป แบบตักดินใส่10 ล้อนะครับเพราะว่า10 ล้อมา2คันแล้วก็จะได้ไวหน่อยครับ เดี๋ยวต้องรัดเจออยู่ตัวหนึ่งครับไม่รู้จะ อยู่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ลองรัดข้างๆออกให้หมดก่อนครับเผื่อเขาวิ่งออกมาก็จะได้เห็นนะครับ เราทำอย่างนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับวิ่งออกมาก็จะเห็นนะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ ได้แล้วครับ ตักง่ายๆครับ ตัวเดียวครับ บอกอะไรไม่ค่อยจะฟังนะครับเด็กคนนี้เนี่ย บอกว่าเอากรงมาไว้เลยแล้วก็ ตักใส่เลยเปิดกรงแล้วก็ให้วิ่งเข้าเลย ก็ไม่ค่อยจะฟังเท่าไหร่ครับ นั่นนั่น มึนครับคนนี้ครับมึน <laughs> มึนตั้งแต่เด็กนะครับเรียนทันกันอยู่ครับ ผมอยู่ป.5 ป.6 เขาก็อยู่ประมาณเด็กเล็กนะครับ งานครับได้แล้วครับ มึนสุดๆนะครับคนนี้ครับ เป็นน้องชายก็น้องชาย แฟนลูกพี่นะครับ อยู่บ้านอยู่ซอยเดียวกัน กับผมนี่แหละครับบ้านเขานะครับ น่าจะเจอแค่ตัวเดียวแล้วมั้งครับ หมดแล้วมั้งไม่เห็นนะครับไม่ค่อยมีนะครับ ยังไม่เจอครับเจอตัวเดียวครับ ร้อยครึ่งวันได้4ตัวก็เอาไปครับชั่วโมงละตัว เต่าอีกตัวหนึ่งเป็น5ตัวนะครับวันนี้เต่าก็ จะได้เอาไปทาแป้งสักหน่อยครับ ลองดูครับมี FC หลายท่านขอมานะครับจาก TikTok นะครับ ลองดูดิว่าเขาจะให้โชคหรือเปล่า จบแล้วครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง ส.แสบสลักหักด้วยนะครับสวัสดีครับ